หลังจากที่ทราบว่าบอลิซ่าปรากฏตัวที่ LA นะคะกำลังซื้อขนมแฟนคลับจีนเจอและก็มาลงคลิป TikTok โค้ด Challenge Rockstar แฟนคลับก็คือบอกว่าทำถึงทำจึงหุ่นเกินต้านล็อกท่าปังสุดๆเลย และก็มีอีกภาพหนึ่งค่ะที่เหมือนจะชัดขึ้นมานิดนึงนะคะนี่แต่ว่าโดนบังด้วยพี่ๆที่อยู่แถวๆนั้นน่ะนะแต่ว่าได้เห็นพี่อลิสน้องลิซ่าจ้าอย่างไรก็ขอให้ enjoy กับขนมที่หนูซื้อไปนะคะก่อนหน้านี้และล่าสุดค่ะค่ายลาวเขามาขิงแล้วจ้ะแม่เพราะว่าล่าสุดนี้เพลง Rockstar by น้องลิซ่ายังคงครองอันดับที่ 1 บนชาร์ต YouTube ทั่วโลกนะคะในหมวดมิวสิกวิดีโอเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันแล้ว คือน้องลิซ่าปล่อยเพลงมาตั้งแต่ 28 ก็จริงเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนั้นนะคะที่บอกว่าไม่ได้ไปเปลี่ยนหมวดหมู่ยังไปอยู่ที่ People and Blog แล้วก็พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันก็ขึ้นไปสู่อันดับที่ 1 ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าอ้ายตอนแรกไม่ได้เก็บสถิตินะคะเพราะว่าหมวดหมู่ผิดแต่ว่าล่าสุดค่ะค่ายเขาเริ่มมาขิงแล้วนะจ๊ะแม่ ดังนั้นก็มา stream กันต่อไปเลยทั้งทาง Spotify และก็ YouTube และสำหรับ Spotify ของน้องลิซ่า Rockstar โดยน้องลิซ่าก็ถูกเพิ่มเข้ามาใน Today's Top Hit ซึ่งเป็นเพลย์ลิสต์ที่ใหญ่ที่สุดใน Spotify แล้วค่ะ หลังจากปล่อยออกมาได้ 1 สัปดาห์ นอกจากนี้ขอขิงอีก 1 ชาร์ตเพลงจีนกันบ้าง ล่าสุด Rockstar ของน้องลิซ่าเข้าสู่ 20 อันดับ ซึ่งน้องลิซ่าอยู่ในอันดับที่ 19 ของเพลงที่มียอดสตรีมสูงสุดต่อวันใน QQ Music และก็เป็นเพลงอันดับที่ 1 ของศิลปินเดี่ยว K-pop ด้วย ปังมากๆขอแสดงความยินดีด้วยนะ อันนี้เป็นข้อมูลฝั่งจีนค่ะแม่ บอกเลยว่ามันก็จะไปติดชาร์ตโน่นชาร์ตนี่นะคะ ทั่วโลกเลยจริงๆทำให้ได้เห็นว่าการสตรีมไปเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะ คือที่จริงก็มีพี่ๆบางคนนะที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ที่แอดได้นำเสนอไปเกี่ยวกับรายงานยอดสตรีมรายงานสถิติอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนก็บอกว่าไม่อยากให้นำเสนอประมาณนี้เลย หมายถึงว่าอัปเดตยอดสตรีมประจำวันของ Spotify ประมาณนี้นะคะ พี่เขาก็บอกว่ามันทำให้ไม่ได้เห็นว่าแบบคนอยากจะฟังเพลงของน้องลิซ่าจริงๆ มีแค่แฟนคลับสตรีมเฮ้ยแอดก็ว่ามันไม่ได้ผิดอะไรนะคะ เพราะว่าเขาก็รายงานกันทั่วโลกไม่ใช่แค่น้องลิซ่านะเพื่อนๆ เพราะว่าแต่ละชาร์ตนี่ค่ะ พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาจะมาอัปเดตกันชนิดที่ว่ารัวๆเลยแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยจริงๆนะ ดังนั้นหลายคนคงอยากจะเห็นสถิติแหละแอดว่าก็คงไม่ใช่เรื่องผิดอะไร ถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ว่าอยากจะให้เห็นว่าเฮ้ยที่เราสตรีมไปเนี่ยมันมีประโยชน์แล้วก็ไปติดชาร์ตทั่วโลกเพื่อนๆ นี่คือสิ่งที่เพื่อนๆนี่ค่ะได้ทำไปแล้วก็เต็มที่กับน้องลิซ่าไงคะแอดก็มองว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะ ขนาดบอสยังมาขิงเลย จริงมาดังนั้นก็ทำให้ได้เห็นว่าเพลงของเรากระแสตอนนี้เป็นอย่างไรทำให้แฟนคลับชุ่มฉ่ำหัวใจ ซึ่งช่วงนี้ก็เรียกได้ว่ามารผจญเยอะนะคะ บางทีก็หายออกไปจากชาร์ตและก็ล่าสุดนี้ยอดวิวหายไป แต่ว่าล่าสุดกลับมาเป็นปกติแล้วเพราะว่าทางโซนี่เขาส่งเรื่องให้ YouTube แก้ไขแล้วนะคะทำให้ยอดกลับมาปกติแล้วโอ้อย่างไรก็ขอให้สู้ๆนะจ๊ะน้องลิซ่าอุปสรรคเยอะเหลือเกิน ล่าสุดนี้บอสเข้ามาขิงแล้วนะ หวังว่าจะเป็นขวัญกำลังใจให้แม่ๆในการสตรีมกันต่อไปค่ะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of.